มือท่านอาจารย์เขาเลยนะครับ เพื่อสิเป็นสิริมงคลนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ รับกับมือท่านอาจารย์ของเฮา เป็นวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเฮานะครับ เป็นไปติดตนติดโตนำไปค้ามาเที่ยวนะครับ ให้เพิ่นนำคุ้มครองป้องกันนะครับ หลวงปู่วรพจน์ของเฮานำคุ้มครองป้องกันบ่ให้มีเสนียดจังไรนะครับ ให้ประสบแต่คุณงามความดีนะครับ ก็สำหรับเฮ็ดหมอนเป็นผ้าก็เอาแจกกันไปเลยนะครับ ผู้บ่มาก็ฝากไปให้เพิ่น ทั้งผู้ทั้งเพิ่นบริจาคมาก็ฝากไปให้คุณปริญญาเป็นผู้จัดการฝากนะครับ ก็ไปรับจากของขวัญจากอาจารย์นะครับ เป็นของพระเดชพระคุณหลวงปู่วรพจน์ของเฮา คุ้มครองป้องกันบ่ให้มีเสนียดจังไร อยู่เย็นเป็นสุข ค้าขึ้นขายหมานนะครับ โอ้ น้ำแข็งหูหลุด น้ำแข็งหูหลุด ว่าไทบ้านเฮาสิเอาอยู่ติ ไทบ้านเฮาก็เอาคือกัน
เกี่ยวเนี่ย พูดอะ
อ๋อ แม่นอยู่ อ๋อ อ้าว ไป ผู้ใดบ่ทันได้เด้อ ผู้ใดบ่ทันได้ก็มารับจากมืออาจารย์เฮานะครับ
ไม่ใช่เอาอยู่บ่